สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ vip เช้าบ่ายนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พฤษภาคมพี่น้องโอ้ยลืมตะวันที่นะคะพี่น้องค่ะ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนี้นะคะ คือการเจาะเด่นแต่ละรอบเนาะพี่น้องก็คือ สูตรวิ่งลูดแต่ละรอบนะคะ ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะ ทุกท่านเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกัน แต่ว่า เอฟ ซี ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้อง เรามาดูวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะ ทุกท่านค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ พี่น้องหลุดเบิร์ดค่ะ พี่น้องดูเลขวันอังคารใจนะคะ ทุกคนถ้าบ่เสียนะคะ พี่น้องค่ะ ใจวางนี้วันอังคารนี้หลุดเกือบทุกหุ้นเลยนะคะ ทุกคน สังเกตก็ได้นะคะ พี่น้องจะให้เด่นรอบเช้าสองและหนึ่ง หนึ่งมาหนึ่งเก้าเจ็ดหกเก้าหกนะคะ หลุดเบิร์ดพี่น้องเลขเด่นประจำวันยังหลุดนะคะ ทุกคนวันนี้ รอบบ่ายจะให้แปดและเจ็ดมาเจ็ดศูนย์ห้าสี่สี่ค่ะพี่น้องค่ะ ใคร เอฟ ซี ท่านไหนที่ตามใจนะคะเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ ทุกคนวันอังคารแต่ว่าก็ดูให้กำลังใจใจเฉยๆก็ได้นะคะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันแล้วแต่ดวงของแอดมินและ เอฟ ซี ด้วยนะคะทุกคน เรามาดูนะคะทุกคน เด่นรอบเช้าจะให้สองและหนึ่งมาหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าหกรอบบ่ายให้แปดและเจ็ดมาเจ็ดศูนย์ห้าสี่สี่เอาหลุดเบิร์ดพี่น้องเอาเอาค่ะค่ะ ลุ้นต่อวันพุธที่ยี่สิบสองนะคะ มักก็ตามได้ค่ะพี่น้องบ่มักก็ผ่านได้คือเก่านะคะพี่น้องสถิติมีเขามีหลุดทุกเมื่อนะจ้า วันที่ยี่สิบสองจากที่ใจคำนวณมาได้วันนี้ใจได้เด่นรอบเช้าอยู่ที่หนึ่งและศูนย์มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งศูนย์ ศูนย์ค่ะศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์สอง เด่นรอบบ่ายค่ะอยู่ที่เก้าและแปด มาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะเก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าเก้า เก้าเจ็ด เก้าห้า แปดค่ะแปดเก้า แปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ดค่ะประมาณนี้นะคะทุกคนมาดูคู่ตัวเด่นค่ะหนึ่งศูนย์ เก้าแปดหนึ่งเก้าหนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ศูนย์ค่ะศูนย์เก้าศูนย์แปด เก้ากับแปดรอบบ่ายเก้าหนึ่งเก้าศูนย์แปดค่ะแปดเก้าแปดหนึ่งแปดศูนย์ นี่คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายเด้อพี่น้องเด้อ ชอบคู่ไหนให้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านไปกับด้วยทุกคู่นะคะ ทีนี้เรามาดู เลขเด่นประจำวันนะคะทุกคน ใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ เอฟ ซี ดูเหลือรอบละสี่คู่นะคะ เลขเด่นประจำวันพุธนะคะทุกท่านอยู่ที่เลขสี่และเลขเก้าสำหรับเลขเบิ้ลประจำวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันนะคะสี่กับเก้านี้สามารถใช้ได้ทุกวันนะคะทุกคนทั้งวันนะคะทุกคน เรามาดูนะคะหนึ่งกับศูนย์รอบเช้าและสี่กับเก้าเด่นประจำวันเป็นหนึ่งสี่หนึ่งเก้านะคะติดคู่ตัวเด่นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ศูนย์ค่ะศูนย์สี่ศูนย์เก้าติดคู่ตัวเด่นเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะเก้ากับแปดรอบบ่ายและเลขเด่นประจำวันสี่กับเก้าเป็นเก้าสี่เก้าเก้า ติดเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนสี่เก้าเก้าสี่แปดค่ะแปดสี่แปดเก้า ติดคู่ตัวเด่นแปดเก้าเก้าแปดนะคะทุกคนประมาณนี้ค่ะพี่น้องสำหรับคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นนะคะที่ใจวางไว้ให้ก็ แล้วแต่ เอฟ ซี ทุกท่านจะชอบนะคะใจหาความน่าจะเป็นไว้ให้แล้วนะคะมักก็ตามได้ค่ะพี่น้องบ่มักก็ผ่านได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสถิติมีเขามีหลุดทุกมือจ้า ค่ะทุกท่านคะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ vip เช้าบ่ายนะคะวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันมันสุขูสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ